สวัสดีครับพบกับ Kru Notz เช่นเคยนะครับ ออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่ บ้านนะครับวันนี้ออก กายบริหารนะครับ อยู่กับที่นะครับในการ เราจะทำสองอย่างนะครับ พร้อมกันนะระหว่างขากับ แขนนะครับ เราจะย่ำเท้านะครับอยู่กับที่นะครับ แต่จะให้ชัดขึ้นเราก็จะยกขาให้สูงขึ้นนะครับ ลำดับต่อไปเราทำอีกอย่างนะครับ พร้อมกันนะครับ เราจะหมุนแขนไปด้านหน้านะครับ โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะทำงานพร้อมกันนะครับ อีกอันนึงนะครับ เราจะย่ำเท้าเหมือนกัน แล้วก็จะหมุนแขนไปด้านหลัง โอเคนะครับ จะทำทั้งหมด2ครั้งนะครับ ย่ำเท้าหมุนแขนไปด้านหน้า15ครั้ง แล้วก็ย่ำเท้าหมุนแขนไปด้านหลัง15ครั้ง สิ่งสำคัญนะครับ เวลาเราทำนะครับสำคัญคือ เราทำทีละอย่างก่อนแยกก่อนนะครับ จะย่ำเท้าก่อน แล้วก็ค่อยหมุนแขนหรือจะหมุนแขนก่อน แล้วค่อยย่ำเท้าอย่าทำพร้อมกันนะครับเดี๋ยวจะสับสนโอเคถ้าพร้อมแล้ว
แล้วเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไปหมุน กลับหลังพร้อมไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15
โอเคนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ การหมุนนะครับทำทีละอย่างนะครับ แล้วก็รวมนะครับอย่างละ15ครั้งนะครับอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ Kru Notz ดูนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe